ก้านพลู เปลือกส้ม ผิวมะกรูด พริกไทยดำ เครื่องสมุนไพรอบแห้งทั้งหมดนี้ ได้รับการคัดสรรไว้เป็นอย่างดีและถูกเตรียมไว้ เพื่อใช้สำหรับการทำยาดมยาหม่องในสูตรตำราของป้าต้อย ทำผลิตภัณฑ์ของดีประจำอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี จนกลายเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบัน
คุณผู้ชมคะและจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของยาดมยาหม่องตุ๊กตาหัวโตก็คือหัวจุกที่ปิดเปิดฝาขวดนี่แหละค่ะเพราะทำมาจากดินญี่ปุ่นที่ปั้นเป็นรูปหน้าคนรวมถึงศิลปะในยุคสมัยทวาราวดีนะคะและจะมีอยู่ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยที่ร้านป้าต้อยอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้นค่ะ
ป้าต้อยหรือนางเครือวันคล้ายจินดาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ทำธุรกิจยาดมยาหม่องแบบธรรมดาทั่วไปเท่านั้น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำนักงานพื้นที่พิเศษอย่างยั่งยืนเพื่อการท่องเที่ยว ได้เล็งเห็นคุณประโยชน์จากยาดมยาหม่องที่ป้าต้อยทำ จึงมีแนวคิดที่จะต่อยอดให้เป็นสินค้าประจำถิ่นและเป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงบวก
สำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออปทเนี่ยเขาเข้ามา ดูดูแลพื้นที่ของอำเภออู่ทองซึ่งได้รับการประกาศว่าเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยว โดยในการท่องเที่ยวนี้เขาเน้นการท่องเที่ยวโดยชุมชน เน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อเป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนรักษามรดกไว้ให้ลูกหลานรักษาอนุรักษ์สิ่งที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติไว้ให้ลูกหลาน เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองโบราณทวาราวดีอู่ทอง ก็มีความ ต้องการคิดค้นกันขึ้นมาว่า เราจะทำของที่ระลึกอย่างไรให้เป็นของที่ระลึกที่คนมาเที่ยวเมืองโบราณอู่ทองแล้วเนี่ย ประทับใจแล้วก็ได้
ให้มีจุดเด่น
นำ เป็นจุดเด่นแล้วก็นำกลับไปฝากแล้วใช้ประโยชน์ก็ได้เราก็ทดลองปั้นออกมาเอาโดยรูปลักษณ์เนี่ยซึ่งเราคิดว่า
อันนี้อันแรกเลยที่เรา
เป็นอันแรกเป็นเมืองโบราณอู่ทอง ทำเสร็จแล้วก็เวลาถ่ายรูปก็น่ารักดีแต่เราว่าถ้ามันเป็นของฝากของที่ระลึกมันไม่สวยงามพอ
ค่ะ ยังยังไม่สวยพอใช่ไหมคะ
ยังไม่สวยพอแล้วก็
จากนั้นเราเลยดัดแปลง
พัฒนาดัดแปลงขึ้นมาให้เป็นรูปลักษณ์ของการ์ตูนให้มัน
ค่ะ อ่าให้ดูหน้าตาจิ้มลิ้มมากขึ้น
แลดูดี อ่าจิ้มลิ้มขึ้นและดูดีขึ้น
เอกลักษณ์เฉพาะจากการประยุกต์ศิลปะในยุคสมัยทวาราวดีมาปรับใช้ออกแบบผลิตภัณฑ์ พร้อมสรรสร้างลวดลายใส่การระบายสีตกแต่งตุ๊กตา นอกจากจะทำให้เกิดความน่ารัก น่าหยิบจับมาใช้หรือดูเล่นแล้ว ยังทำให้เกิดสมาธิกับผู้ที่ลงมือทำผลงานชิ้นนั้นๆอีกด้วย
ตุ๊กตาที่เราทำมาเนี่ยก็คือเป็นอยู่ในยุคทวารวดีก็คือเราเราเอาแบบมานะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยเรียนรู้สูตรสมุนไพรจากแม่แล้วก็เราสามารถที่จะมาทำอันนี้นะคะซึ่งมันก็บอกเรื่องราวของประวัติศาสตร์ว่าคนในยุคนั้นเขามีลักษณะการใช้ชีวิตยังไงการแต่งตัวยังไงนะคะก็สามารถบอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้จากยาดมขวดเล็กๆเนี่ยค่ะ
เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วที่ผลิตภัณฑ์ยาดมยาหม่องตุ๊กตาหัวโตของป้าต้อยเป็นที่ขึ้นชื่อและมักได้รับความนิยมนำไปเป็นของฝากหรือของชำร่วยเพราะนอกจากกลิ่นหอมชื่นใจของสมุนไพรโบราณจะช่วยบรรเทาอาการได้สารพัดแล้วความน่ารักของหัวตุ๊กตาดินปั้นก็ยังทำให้ผู้ใช้ได้กลิ่นอายที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตให้ได้ระลึกถึงประวัติศาสตร์ยุคอู่ทองของไทยอีกด้วย ผลิตภัณฑ์นี้ทำให้ป้าต้อยบอกกับทุกคนได้อย่างภาคภูมิใจว่ามีความสุขและรู้สึกคุ้มค่ากับสิ่งตอบรับที่ได้ในวันนี้เพราะนอกจากจะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่แล้วยังช่วยสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนอีกด้วย
อันนี้เป็นเป็นความจริงเลยเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราอาจจะขวนขวายที่จะไปสร้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่บางทีมันก็ไม่ยั่งยืนแต่ท่านี้สิ่งนี้คือเกิดจากมันสมองเกิดจากความพยายามเกิดจากความตั้งใจของเรา ก็สามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นว่า มันคือความสุขที่เราไม่ต้องไปหาที่ไกลๆอยู่ในบ้านเรานี่เราก็หาความสุขของเราได้
ประเสริฐสุภการถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวสุขชาวบ้านรายงาน